สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ในคลิปที่ผมสอน เอ้ยไม่ใช่ว่าสอนแนะนำนะครับ ให้แปะ ช่องจริงไว้ในช่องรองนะครับ มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาให้ผมช่วยทำ คลิปแนะนำ คอมเมนต์คอมเมนต์แรกนะฮะ ก็คือปักหมุดนั่นเองนะครับ ผมก็จะมาทำจะมาพาทำกันนะฮะ มามาทำไปพร้อมๆกันวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากจะบอกว่า ปักหมุดเราจะปักได้ก็ต่อเมื่อคลิปเราถูกปล่อยเป็นสาธารณะแล้วนะครับ ตราบใดที่คลิปเรายังตั้งเป็นส่วนตัวอยู่ก็คือ จะยังปักไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ หน้าจอของภูผาชาแนลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะฮะ ก็จะกดเข้าไปตรงที่ YouTube เลยนะครับ โอเค ถ้า YouTube เป็นช่องรองอยู่ก็ให้เปลี่ยนไปเป็นช่องจริงนะครับผม ไปเป็นช่องหลักเลยนะครับ แต่ถ้าของใครเป็นช่องหลักอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ โอเค ของผมก็เป็นช่องรองอยู่ผมก็จะกดเข้าไปเปลี่ยนนะครับ ก็จะกดลูกศรนะฮะ เพื่อที่จะสลับบัญชีนะครับผม ปึ๊บขึ้นมานะฮะ ก็เลือกช่องจริงเข้ามานะครับ สลับบัญชีฮะ เอาเป็นช่องจริงเข้ามานะครับ โอเค ถ้าของใครเป็นช่องจริงอยู่แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะฮะ กดที่โปรไฟล์ช่องจริงเลยนะครับ พอกด เรามากดโปรไฟล์ช่องจริงนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆอ่านดูนะฮะ คำว่าช่องของคุณนะครับ ช่องของคุณนะครับ โอเค พอช่องของคุณเสร็จนะฮะ ให้เลื่อนขึ้นมาเลือกเอาคลิปที่เรายังไม่ได้ปักหมุดนะครับ เราก็เลือกมานะครับ ภูผาเองก็จะเลือกเอาคลิปไม้ด่างนะฮะ โอเค เลือกคลิปไม้ด่างให้หยุดนะฮะ หยุดคลิปวิดีโอของเราไว้นะครับ ห้ามดูคลิปของตัวเองนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะฮะ โอเค เอาใหม่ กดเข้าไปตรงไม้ด่างนะฮะแล้วก็หยุดคลิปไว้นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปตรงที่ความคิดเห็นนะครับ กดเข้าไปตรงความคิดเห็นเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตข้างล่างสุดนะฮะก็จะมีโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็ความคิดเห็นสาธารณะนะฮะเราก็กดเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับ โอเค พอกดเข้าไปเสร็จนะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ ก็ขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์เลยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆต้องการที่จะพิมพ์สื่อสารว่าอะไรนะฮะส่วนภูผาก็จะพิมพ์แฮชแท็กแล้วก็ขอบคุณ ทุก ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่รับชมและ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ นะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะพิมพ์ว่าอะไรนะฮะ พอเสร็จแล้วก็จะเห็นลูกศรสีฟ้านะครับก็กดส่งเข้าไปเลย นะครับ อ่ากดคอมเมนต์เข้าไปเลยเหมือนกับเราไปคอมเมนต์เพื่อนนะครับ แล้วเราก็สังเกตจะเห็นมุมข้างล่างมุมขวานะฮะมุมขวาล่างสุดนะฮะมีจุดไข่ปลาเล็กๆนะฮะจุดไข่ปลาเล็กๆนะฮะ แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาลบแก้ไขปักหมุดแล้วก็กดปักหมุดเข้าไปนะครับ กดปักหมุดเสร็จนะฮะก็จะขึ้นมายกเลิกปักหมุดนะเป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับให้กดปักหมุดไปเลยนะครับ โอเค ก็จะมีข้อความบอกว่าปักหมุดความคิดเห็นแล้วนะฮะก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับ จากนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาคอมเมนต์ก็จะเห็นข้อความของเราเป็นคอมเมนต์แรกนะฮะ ที่ว่าขอบคุณเพื่อนๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว เราก็กดออกไปเลยนะฮะ ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะก็ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับภูผา Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดกระดิ่งและก็กด ทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของภูผา Channel นะฮะถ้ามีเพื่อนๆมีอะไรต้องการที่จะให้ภูผาทำก็แนะนำมาได้นะถ้าภูผาทำได้ภูผาก็จะ มาทำคลิป ให้ได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย